คือก็แต่ว่าก็บอกว่าชอบดูมวยประจำนั้น ถึง คำถามจาก FC ตัวยงบอกแกว่าแลมวยฮารัมใหม่
<laughs>
เพิ่มเติมจากนู้นผมว่าถามเรื่องนี้ก็พอดีเอาพอดีต่อมาก่อนนะว่า แขก VIP
อ่า
มาถึงสตูดิโอเลย
อ่า
แอดมินปล่อยเข้ามาจังว่าคนนี้ทั้งไม่เข้าไม่ได้
<laughs>
<laughs> อาจารย์ย้อยแกถามว่าดูมวยฮารัมใหม่บอก
อืม ดูมวยนี่ฮารัมไม
ครับ
เอ๊ะ ปัญหานี่ตอบยากจังท่านอิหมัมมีความคิดเห็นบันปรือมั่งนี่นะ
อืม
เดี๋ยวถ้าดูมวยฮารัมไมถึง อื่นจากมวยได้แล้วล่ะ
มี
แล้วก็อะไรบอก
หลักมวยบอลโฆษณาแล้วก็ TikTok
ก่อน
ก่อน
Facebook
ข่าว
ข่าว
โทรศัพท์นี่
อ๋อ
ครับนี่
อืม
มันข่าวว่านั่นแหละ
มันจะข่าวหมดเลยเนาะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นการ
อืม
ดึงผ่าน หน้าจอมา
ผ่านหน้าจอไปนะครับ
ไม่ได้เลย สด
ไม่ได้
สด
ๆตรงๆ
เลยรถ ตรงจ่าย
ตรง
มันตัวเดียวถึงปุ๊บใช่ไหมผมมวยเสร็จแล้วแกผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ ใช่
โฆษณาล่ะ
ก็เลยผู้หญิง
ใช่
ผ่านสื่อ
ใช่
นะก็เอาอยาก
ใช่ ใช่เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าเราเล่นกีตาร์อีดอฮุนบาบ
อืม
ครับ
มันว่าถ้าเล่ผ่านทางกระจกนี่ไม่ฮารัม
อืม นะมันมีทัศนะว่า
ฮะ
<laughs> ไม่ฮารัม
ฮารัม
นะ ผู้หญิงยืนตรงนี้มีกระจกทรงอยู่พี่น้อง
อืม
ถึงเราเล่ทางกระจกมันสะท้อน
เร่จบ
เก็บลบมา
อืม
นี่จริงๆเรียนก็ถือว่าไม่ฮารัมนะ
อืม
อืม
ก็แสดงว่า
ถือไม่ฮารัมมัน
ถ้าเราเลยผ่านทางเฟซ
<laughs>
แต่ว่ามันต้องลึกว่านั่นไงวะมันต้องมีอะไรจะลึก
เต ใช่แต่ถ้าฮารัมนั้นหนึ่งเกิดพิตนะมา
ๆใช่
วิจารณ์เลยเลยบอก
ต้องมีความ
เกิดพิตนะมาเกิดชะฮวะตมา
ก็
จังหวัดอารมณ์กลาย
เลยปะปั๊บนั่นคืออะไรแต่อะไรปุ๊บวิจารณ์เนาะ
อ่า
ปนุปันนันอีกปันเนน
ถึงเพราะฉะนั้นในคำว่าเล่มวย
อืม
เล่ฟุตบอล
อืม
เนี่ย ถ้ามองจากบรรทัดฐานตรงนู้นในการเล่ซื้อมาโตมาโตนั้น
อืม
ขนาดว่าเล่ผู้หญิงผ่านทางกระจกนี่เป็นกระจกโซงก็ยังไม่ฮารัมอยู่
อ่า อ่า
ไม่อารมณ์อันนี้ผู้ชาย
<laughs> นะ
อ่า
ไม่ฮารัมอยู่นะแต่ว่าแต่ละคนนี่จะฮารัมหรือไม่
อ่า ไม่เหมือนนะ
นี่มันคงจะแตกต่างกัน
อ่า
บางคนเล่ผู้หญิงผ่านกระจกโอเคเล่นปั๊บไม่ฮารัม
เฉย
อ่า
แต่บางคนเล่ถึงปั๊บมีชาวัต
ๆชาววัด
อ่า
เล่ถึงปั๊บมามีพิจารณา
อ่า
วิทนะ
นี่คือฮารัม ซึ่งเพราะฉะนั้นจากบรรทัดฐานนี้นี่พี่น้องคงจะตอบได้เลยมั้ง
ใช่ไปเลยไปเลยใช่ไหมอีแลนด์ปืออีเอาแดงหนาน้ำเงินหนา
อืม
ไอ้นั่นอีกเรื่องนึง
แต่เดี๋ยวมันโฆษณาเข้ามา
โฆษณาเข้ามา
ก็ต้องเล่
ใช่
พอเห็นวับวับเปเอ๊ะ เคนดาอยู่เลยนะเนี่ย
อืม
นั่นก็คือว่ามันมาตรฐานตรงนี้แหละไปตัดสินเราเอง นะ
ภาคนิดนึง
ครับ
นะก็คืออย่าลืมว่า มินฮุสนีอิสลามินมัรอี
อืม
ตารกูมาลายะนิฮิ
อืม
อืม
อยากจะฝากหะดีษ
อืม
นะให้พี่น้องได้คิด
อืม
ครับ
นะว่า เรื่องนี้อาจจะไม่ฮารัมเรื่องนั้นอาจจะฮารุส
ครับ
แต่การดำเนินชีวิตของเราให้สอดคล้องกับสุนนะห์นบีมากที่สุดพี่น้องครับก็คือท่านนบีบอกว่ามินฮุสนีอิสลามินมัรอีส่วนหนึ่งจากความสวยงามอิสลามของคนคนหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
ครับ
ตัรกูมาลายะนิฮิ
อืม
ให้ละทิ้งสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์
อืม
อืม
สรุปว่าความอยู่ช่องทำชั่วโมงมีประโยชน์อะไรบ้าง
อ่า
ไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย
ครับ
มีน้ำสามบุญยิ่งเบลาดู
ใช่เบอร์
นัดก็ไม่ไปงานก็ไม่ตั้มว่ามันนอนเปล่าอยู่
อืมเปล่าเปล่าก็ไม่ได้ตีอ่า
เพราะฉะนั้นตารกูมาลายะนิฮิละทิ้งสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์นี้แหละ
ครับ
อืม
ตรงตามเจตนารมณ์สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
สนนสน
ก็คือ เนี่ยประจำ
<laughs>
แต่ว่าถ้าทิ้งเลย
ได้ มันก็ดี
มา
นะ
ทำใจใหญ่เป็น
อ่า
ก็เรียกว่าเขาติดตามอยู่บอกคนนั้นจบคนนี้คนยังไงเขาติดตามอยู่
มันอยู่นั่นแหละ
ใช่ใช่
อ่า
อ่า
ฝากเป็นข้อคิดกับพี่น้องนะตรงนี้
ก็คิดนะก็คิดนั่นแหละ
อืม
มันบอกว่า
ผมเชื่อในว่าพี่น้องมีวิจารณญาณ
ใช่ใช่
อ่า
มีหลักตะฟักกุรในการ
ใช่ใช่
ใช่
พิเกตเนี่ยคงจะ
นั่นแหละ อ่า
เข้าใจในเจตนารมณ์
ก็ คล้ายๆกับกินใช่ไหมคือเรากินไอ้พอดีเราเล่ไอ้พอดีอะไรไอ้พออย่าเกิน
อืมใช่ ใช่ คือทุกอย่างนั่นแหละเพราะว่ามันพอดีมันก็เป็นยาเป็นนั่นแหละแต่ว่าเกินไปถึงก็เป็นยากันแต่กินเกินมันก็ทำให้เสีย
อ่า อ่า อ่าดอลลาร์
มันต่อร่างกายนะ ก็พอจะเข้าใจนะครับเกี่ยวกับการดูมวยหรือว่าดูฟุตบอล
อืม
อ่าไม่ต้องอธิบายมากพอผมรู้สึกว่า มันมีวินตีน เพราะว่าคนนัวทุนมากันผมเลยคนเก๋ๆนี่ชอบเลยบอก
ก็จะมวย
ก็ชอบมวยถึงเพราะว่าเออเบอร์มันจะทำไรเลยอันนี้มันบอกว่าแล้วทั้งเราไอ้เอิญยังแต่ว่าดีก็ได้บางทีเขาอาจจะเครียดหลายเรื่องเลยมวยนี้พ้นคลายอาจจะว่าสมองก็อาจจะวิ่งเล่นรีแลกซ์ได้ปะเนี่ยมันก็แล้วแต่ คิดไปได้นะ
แต่ว่าแต่เรื่องนี้แล้ว
อ่า
ถ้าเราตีกรอบในฮารัมทางด้านสนับสนุนในสิ่งที่ฮารัมนี่ข่าวมา เพราะอย่าลืมมีการดื่มพัน
มีอะไรหนึ่งพันใจครับ
และกระเด็นคือเรามองในกรอบถึงออรัตกัน
อ่า
ใช่ไหมนะมวยหนึ่งกินข้าวจัน
ครับ
อืม
ถ้ามองในกรอบมีตีว่าการชกมวยนี่ก็มีเดิมพันเป็นการพนัน
อืม
ถึงเพราะนั้นเราเล่ เราชม ในช่วงรายการที่เขา
ครับ
เล่นเขาเล่นการพนันกันนั้น
อ่า
อืม
นั่นท้าวครับส่งเสริมสนับสนุนใหม่ เอาเสริมมันลงว่าดี
เอาละ
คือ แต่ผมมุมมองนะ
มุมมองอ่า
คือส่วนใหญ่คนที่เขาเลยมวยนะ
ชอบไหม
บุเรา
อ่า
คือมัน มันชอบในส่วนของกีฬา
ใช่
มันชอบในส่วนของกีฬาไอ้ส่วนที่ว่าการพนันคือเราจะไม่พูดถึงเลย
กีฬานี้นี่กีฬาการเล่นมวยชกมวยนี่
อ่า
ดึงการพนันพี่น้องว่าชกไม่การพนันแต่เป็นการทำลายร่างกายซึ่งกันและกัน
อืม
อืม
อ่า
ถือว่าฮาราม
อืม
อืม
ไก่ที่มันชนนั่นที่ได้ฮารามนั้น
อ่า
หนึ่งชนแล้วมีเดิมพันเป็นการพนันนั่นคือฮาราม
อ่า ครับ
สองไม่มีการพนันแต่หัวโหลกหมดไอ้สัตว์มันมาปะทะชนกันนี่
อืม
อาจารย์จน
ถือว่าฮาราม
อืม
เพราะนั้นไอ้คนตีเล่นี่หนึ่งใจต้องจบ พอจบปั๊บจบในสิ่งที่ฮารามเพราะฉะนั้นฮารามในทางด้านตาอาวุนอะลัลอิสมิวัลอุดวาน
ในทัศนะที่
อ่า
ในทัศนะที่ฮาราม
ใช่พองานนั้น
อืม อ่าฮะ
เป็นสิ่งที่ฮาราม
ครับมา
อ่า
มันฮารามมันในทางด้านที่
อ่า
รวมสนับสนุน
อืม อ่า
ชอบ
อืม
ก็เปิดเครื่องดนตรีเขาคงมีการกระทำของฮารามอยู่เราขี่รถผ่าน
อ่า
ซากกินได้ไม่จบ
เบรกเดียวดิ
นี่ก็เรียกว่าฮารามทางด้านจิตใจ
อ่า
ถึงเพราะฉะนั้นส่งเสริมสนับสนุน
อืม
เช่นเดียวกันถือว่าฮาราม
อืม
เอาสรุป เอ๊ะน่าว่าไปได้ยิ่งไปยิ่งลึกดิเอาสรุปว่า
เอาเลย ผมมั่นใจว่าทุกไม้นี่
<laughs> การเล่นบอลสโมสร
อ่า ครับ
บอลสโมสรนี่
ครับ
อ่า
กับ ชกมวยเดิมพันกันนี่
มวย อืม
ต่างกันมาช่วงอาชีพนี่
ต่างกัน
ต่างกันเลย
อืม
เอาเพราะว่ามวยมีเดิมพันเนี่ยเป็นการพนัน
อืม
ครับ
หนึ่งฮารามการพนันสองฮารามทำลายร่างกาย
ครับ
ใส่น่วมเลยอาทิตย์หน้าเข่งที่ไม่น่วมดิ
เออใช้อะไรกับแตกบ่ <laughs> ครับ
ใช่ไหม
ตามร่างกายกันนะ
มันฮารามอยู่สองด้าน
ครับ
อืม
ฮารามสองด้านถึงเพราะนั้นไอ้งานนั้นเป็นงานที่ฮาราม
อืม อืม
ไอ้ส่วนออรัตนี่ ไม่แน่นอนแล้วผมมัน
อืม
บ้านโจเลยครับบ้านโจเลยฮะ
ปั้นจกปั้นโจ แต่พอว่ามองในทางด้านว่าเป็นอาชีพเป็นการกระทำที่ฮาราม
อืม
ครับ
มีการเดิมพัน ไอเนี่ยการที่เราไปชมไปเล่ถ้ากับเราสนับสนุนด้วยโดยโจบเป็นการสนับสนุนด้วย ก็เพราะฉะนั้นฮารามในทางด้านสนับสนุนนี่
ครับ
นะทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืนนะจากบาปเล็กๆเหล่านี้จะกลายไปเป็นบาปใหญ่ได้
อืม อืม
พี่น้องสรุปได้แล้วไหม
น่าจะสรุป
เดี๋ยวทีมงานว่าได้เลยก็ดีอาจจะรู้ไหมไม่ใช่ <laughs> รู้ไหม
<laughs> ก็เรียกว่า หนึ่งตั้งว่าเราไปดูนะ เข้าค่ายด้วยกันสนับสนุน
แต่ได้เห็น
อ่าเห็นไหมปือ
เนี่ยเดี๋ยวตัวทับเห็น
อ่า
ก็เห็นไป
ผ่านไปแล้วเห็นผ่านไปปือพอตั้งใจดู
ผ่านไปเห็น
จบเลย เอาอะไรของจริงเลยวันหนึ่ง
ใช่
ทุกวันพวกนี้
ใช่
ยิ่งมากเกือบทุกวันลาว
อืม
ใช่
ถึงคนที่ชอบนั่นก็ ชอบในสิ่งที่อารมณ์นะ เมื่อเราบอกว่าแหละรู้เลยว่าดนตรีนั้นดังดึกๆไอ้ฟังเดียวที่พอใจเราไปชอบสิ่งที่ฮาราม
ใช่
อ่าก็ ผมแนะนำว่าแต่งใจตะกี้
ครับ
นะแต่งใจนี่ดับตัวดับไรเตรียมการเตรียมไรไปอ่านหรอก
งานเลย
<laughs> เพราะว่ารุ่นดุนยานี่บททดสอบ
ครับ ครับ
นะเป็นการเป็นห้องเรียนแต่ว่าใหญ่
ครับ
แล้วก็บททดสอบจะมาหมาก ยิ่งทดสอบหมากเราอะ เจ้าของมันหลักมาก
ครับ
นะ
หลากหลายหลากหลาย
หลากหลายบางคนหลากหลาย นะ ครับพอจะได้พอนะพอจะเข้าใจ
ครับ
แล้วครับคำถามต่อไปป่ะนี่เกี่ยวตัวมัมหลาพวกเลยว่าตัวมัมมาคืนนี้ถามตัวมัมนี่
อืม
เรื่องนี้ตัวมัมร้องไงดียันก็ว่าตัวมัมหรือพยานนิกา
อืมศักดิ์ศรี
ชอบดูมวย
อืม
อืม
เป็นประจำเลย
เป็นประจำกันล่ะอืม
เป็นประจำมาก็โยโย่
อ่า
ทุกที่ทุกวัน <laughs> สามารถเป็นวลีนิกาได้ไหม
อ่า
ชอบดูมวยนะบอก
ครับ
มา
ผมไม่ บรรทัดฐานกับพี่น้องไปวิเคราะห์ว่า
อืม
ครับ
นะ ฝึกคนที่จะเป็นวาลีได้หรือไม่ได้เนี่ย
อืม
คุณสมบัตินี่ก็คือจะตรงไม่ปาซิก
อืมครับ
นี่ก็ถามว่าเป็นวาลีอย่างนี้กัน
เป็นวลีครับเป็นวลี
เป็นวาลีวาลีวาลีนี่กัน
เป็นวลีนิกาได้ไหม
คือคนที่ปาซิก หนึ่งก็คือทำบาปใหญ่
ครับ
นี่คือปาซิก สองก็คืออิสรอดอัลลอฮ์ซอกออิร
อืม
อืม
Berkekalan yo-yo atas segala dosa yang
อืม
ครับ
kecil-kecil บนบรรดาบาปเล็ก
กา
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ
อืม
เนี่ยสม่ำเสมอ
ครับ
ถึงเพราะฉะนั้นการทำบาปเล็กเป็นประจำนี้
อืม
นะก็โกให้เป็น บาปใหญ่ได้นะการทำบาปใหญ่นะก็ถือว่าเป็นปาซิก
แบบใหญ่
เป็นคลาสสิก
เนี่ยถึงเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวาลีปาซิก
อืม
วาลีปาซิก
ครับ
ถามว่าเป็นวาลีได้หรือไม่เป็นไม่ได้
อืม ครับ
เป็นไม่ได้ ถึงเพราะฉะนั้นทำปรือที่จะเป็นวาลีนี่กะลูกสาวล่ะ
อืม
ต้องให้เขาตอบัตก่อน
อืมใช่ใช่ใช่
ให้เขาตอบัตก่อน ซึ่งการตอบัตของวาลีนี่เป็นกับตอบัตขณะนั้นเลยโดยให้ครบถ้วนตามชารัตรุงกุลของมัน นะก็คือต้องเสียใจในความผิด ที่ผ่านมาส่งตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าไม่ทำเลยซ้ำถ้าทำก็คือหยุดทันที
อืม
แต่ถ้าว่ามีการ ฮักคุณอาดัมนะปาซิกในเรื่องฮักคุณอาดัมนะหลักโค้งเขาก็ไม่ว่าตรงข้อมาโคฮาลานต้องคืน
อืม อืม
ตอบัตขณะนั้น นะก็คืออาซัมตั้งใจว่าไม่ทำแล้ว
อืม
ไอ้อื่นก็คือ จานลบไปเสีย กะติดนายก็
อืม
ไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้โน่ ปั๊บพออาซัมตั้งใจตอบัตปั๊บเมื่อเดยนี่บางใหญ่หลังจากนั้นก็คือเป็นวาลีได้ทันที
อืม
พิษกับพยานนะ
อืม
พยานถ้าตอบัตปีนี้นี่เป็นพยานได้ปีหน้า
เราบัตรเลยอืม ดีนะ
อืม
อืม
แต่วาลีนี่ตอบัตณตอนนี้10 นาทีให้หลัง5 นาทีหลังตอบัตเสร็จ
อืม
จูงมือมาถึงอังกัดนี่กะ ทำการนี่กะลูกสาวได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าวาลีตอบัตเลี้ยว
อืม
ปั๊บหลังจากนั้นวาลีหมอบไม้ตัวมัมได้ แต่ถ้ากับวาลีนี้ไม่ตอบัต
อืม
ฟาซิก
ครับ
ตัวเองก็นี่ก็ไม่ซอ
อืม
อืมอืม
ฟาซิก มอบหมายให้กับตัวอิหมัมก็ ไม่ซอ
ไม่สออืม
เอาถึงหลังจากนั้นวาลีตอบัตเลย
อืม
ครับ
มอบหมายกับตัวอิหมัมซอไหม ซอ
ซอครับ
อืม
แต่ตัวอิหมัมกับฟาซิกอยู่เหมือนกันล่ะ
อืม
ไม่ใช่ตัวอิหมัมนี้นั่น
<laughs>
ถึงเพราะนั้นอิหมัมก็ต้องตอบัตลา
ต้องตบัด
เราแบบหลามครับ
ต้องตอบัตกันลา
ครับ
เพราะสภาพที่ฟาซิกนี่เป็นวาลีไม่ได้
คือถ้าไม่ตบัด
สรุปว่าบทนี้ทั้งหมดนี่ตอบัตกันก่อนเลย
ต ตบัดตบัดทั้งเพต้องตบัดทั้งเพ
ใช่
แต่ว่าตัวแบบต้องเขาชนะมันนั่น
อืม
ใช่
มันบอกว่าหนึ่งต้องเสียใจสองไม่เราไปทำแล้ว
ใช่
ทวัดแต่ตัวเจ้าจงเกียรติตีร้องกึ่งทุกวัน <laughs> ถึงมันน่าคิดอ่ะมันน่าคิดถึงแต่บอกว่าบรรทัดฐานให้เราไป
ได้
ตีความเอาเอง
ใช่
อืม
แต่ว่าหลักการศาสนามันอยู่บันนี้
ได้ได้
อืม
ก็พอจะเข้าใจนะครับ
ครับ
นะครับเพราะตามติดตามว่าตัวอิหมัมหรือไป เป็นพยานนิกาได้ไหมหรือว่าพยานนะ
อืม
ถือว่าจบแล้วมวย
อืม
เราก็เอาคำตอบของบอนี้ไปวินิจฉัยตั้งเอาเองว่ามันเป็น
ใช่
เพราะว่าการทำบาปเล็กๆนั้นประจำประจำสม่ำเสมอ
ใช่
ก็ใหญ่ขึ้นมาได้เป็นบาปใหญ่ขึ้นมาได้นะ
ใช่ ใช่
ก็
สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะก้าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลยเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์